ค่ายขันคู่ไหวหลวงปู่มีหยังแนะครับผมลูกศิษย์จะได้เตรียมมาครับ
อันยังจะไรก็ขันหา
ยางขี้ไล่ให้มีขันหาเนาะครับ
เออผ้าขาวกับสองว่า
ผ้าขาวสองว่า
เงินกับเท่าอายุ
เงินเท่าอายุ
เออ
ครับผมแล้วอันขันย่างไหลเลยครับหลวงปู่
ยังหลายก็ร้อย ร้อยขึ้นไป
อันนั้นอัน ขันหาขันแปดมีใบสีใบหยังบ่ครับ
กัน ศรัทธาหลายก็มี
อืมครับ
ขันศรัทธาบ่หลายก็ ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่
โอ้ครับแต่ว่าสำคัญนี่ผ้าขาวสองว่าเนาะครับ เอาเอามาเฮ็ดอีหยังครับหลวงปู่ครับ
ข้องการเย็บแล้วก็ถืออ้อมทั้งพระธาตุ
โอ้จะเอาอัน
ห่มผ้า
อืม
ปี ปีหนึ่งก็ห่ม เทียนหนึ่ง
โอ้สาธุ ดำริหลวงปู่กะคือให้เอาอันผ้าขาวของงานไหว้คู่นี่ทั้งหมดเอามาเย็บแล้วก็ห่มพระธาตุปีหนึ่งเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะครับหลวงปู่ โอ้สาธุครับ
อันห่ม ได้จักเมื่อก็จังเอาลงมาปูไว้ข้างล่างไว้กับพระนั่งไปได้
โอ้สาธุ
เออ กันโบราณเป็นป่าอุโบพนะ
ครับ โอเคครับ